สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีเมถุนเนาะเดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ปักแรกของปีเนาะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนี้นะคะ แม่หมอจะดูคนโสดก่อนนะแล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก่อนนะว่าพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย แฮงแมน ชาวราศีเมถุน อืม สามเหรียญนะคะ โอเค ก่อนหน้านี้ชาวราศีเมถุน มีความเครียดเนาะ มีความเครียด มีความวิตกกังวล แล้วก็มีความคิดมากบางคนเพิ่งโสดก็ได้โดนเทโดนทิ้งมา หรือบางคนเพิ่งลาออกจากงานมานะ เป็นอันใดอันหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นทั้งสองอย่างก็ได้ด้วยนะคะ อืม แต่เดี๋ยวคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ ถ้าบางคนลาออกจากงานมามีเกณฑ์ที่จะได้งาน มีเกณฑ์เซ็นสัญญาตกลงนะคะ คุย เอ่อ ข้อตกลงกันนะคะ เป็นสามเหรียญขึ้นมานะคะอืมมีเกณฑ์ตกลงพูดเจรจาหรือการได้รับการสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นงานใหม่นะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แบบนี้เป็นต้น หรือแม้แต่การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ก่อนหน้านี้ใครธุรกิจ เจ๊งมาหรือว่าแน่นิ่งมานะคะ ธุรกิจ ไม่เคลื่อนไหวอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ นิ่งๆนะ สภาวะ สภาวะแบบดิ่งอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคุณอาจจะมีการเจรจากับหุ้นส่วนใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่า ลูกค้านะจะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นแบบนี้นะคะ อาจจะมีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการธุรกิจของคุณเป็นไปได้ด้วยนะ จะมีแต่สิ่งมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ชาวราศีเมถุนคนโสดเนาะอืม เดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วนะคะ จะได้ข่าวดีจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้รู้สึกจะคิดมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะเริ่มมีดีลมีอะไรเข้ามาแล้วนะ อืม โอเค เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ความรักของคุณคนโสดนะ ชาวราศีเมถุน ดูซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณนะ เป็นยังไงกันบ้างนะ มาดูเลยมา สิบถ้วยนะคะ เอ่อ อัศวินไม้เท้า ว้าว ดีมากๆเลยอ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบความรักแหละเนาะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบความรักที่สามารถเป็นครอบครัวกันได้ เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็มี passion มีไฟกันมากเลยนะ คนโสดก่อนหน้านี้โดนเทโดนทิ้งมา เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น มีเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวทางไกลกับคุณก็ได้นะ เป็นคนที่มีไฟมากๆ เป็นคนที่มีพลังมากๆนะคะ เป็นความรักที่แบบเหมือนกำลัง กำลัง in love อะนะกำลัง in love กำลังฟูกำลังแบบอะไรแบบเนี้ย นะคะเป็นการเริ่มต้นความรักใหม่เป็นการได้เจอสิ่งที่ดีๆนะคะสถานการณ์ความรักแม่หมอบอกเลยถ้าก่อนหน้านี้ไม่ดีมันกำลังจะดีขึ้นแล้วดีขึ้นแบบมากๆเลยดีขึ้นแบบ คุณไม่คาดคิดอ่ะดีแบบคุณไม่น่าเชื่อนะคะมันเป็นความรักที่มันทำให้อิ่มฟูมากๆนะมีความสุขมากๆนะสิบถ้วยมานะคะ เนี่ย นะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็พบเจอในสิ่งที่ดีๆนะคะเป็นความรักที่อบอุ่น นะเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็สามารถ เป็นความรักที่จริงจังอะนะสามารถแบบคาดหวังในเรื่องของการแต่งงานการมีครอบครัวการสร้างครอบครัวได้เลยนะคะโอเคมาดูต่อนะคะเขาดูพลังงานหน่อยว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะคนโสด เขาคนนั้นเป็นใครคะ โอ้ควีนถ้วย สองเหรียญ อ่า อัศวินดาบนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าหนึ่งที่มีเกณฑ์วนๆกลับมานะเคยมีปัญหาเคยมีประเด็นกันแบบนี้เป็นต้นเราก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะเคยมีปากมีเสียงมี อะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีการวนๆกลับมามันมีเกณฑ์การรอคอยกันอยู่ นะคะมันเป็นพลังงานของคนเก่าๆมีเกณฑ์ในเรื่องของการรอคอยกันอยู่อาจจะเป็นคนธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมกรกฎมีนพิจิก นะคะพฤษภมังกรกันเมถุนตุลกุมแบบนี้เป็นต้นนะ อืมเขาคนนั้นมีเกณฑ์เป็นคนเก่านะวนกลับมานะคะ หรือว่าถ้ากรณีที่เป็นคนใหม่เลยคนคนนี้อาจจะเป็นคนใจร้อนนะคะเป็นคนใจร้อนแล้วก็เอ่ออีกในนึงเนี่ยเขาก็ คือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนสองบุคลิกนะเออเหมือนคนสองบุคลิกนะคะ ใจร้อนด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบทจะใจดีก็ใจดีอ่ะบทจะใจร้อนก็ร้อนมากๆแบบเนี้ยนะพอเวลาจะใจดีทีไรนะก็แบบหืมใจดีมากมายดูแบบเป็นคนมีเมตตาดูน่ารักดูอ่อนโยนดู น่าเข้าหามากๆอ่ะนะคะดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอบทเวลาจะใจร้อนนี่นะโหแทบจะเข้าหน้าไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยเออคนคนนี้เขาเป็นประมาณนี้นะคะ อืม แต่ก็ระวังความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาอาจจะคบสองคนสามคนอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยนะคะเพราะว่ามันมีไพ่สองเหรียญขึ้นมาเนาะเออก็อาจจะต้องตรวจนิดนึงว่าเอ๊ะเขาคุยกับคนอื่นก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะโอเคประมาณนี้ถ้าไม่งั้นก็เป็นกรณีคนเก่านะมาดูซิว่ากลับมารอบนี้ถ้าเป็นคนเก่าหรือคนที่ใหม่เลยคุณจะได้คบกับเขาไหมคะจะได้คบกันไหมนะกลับมารอบนี้จะได้คบกันไหมโอ้โหสามถ้วยอะไม่คบเหรอ เก้าดาบนะคะได้คบกันไหม ได้คบกันนะคะแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่คุณก็ดีใจนะดีใจที่เขากลับมานะคะสำหรับกรณีคนเก่าดีใจที่เขากลับมาเขาก็ดีใจที่เขากลับมาเหมือนกันนะแต่ว่า เความเครียดหรือความผิดหวังหรือว่าการที่เรามีอีโก้เนี่ยมันยังคงอยู่นะคะ มันยังคงอยู่นะมันยังไม่หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันยังคงแบบแม่หมอโกว่ากลับมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะกันอีกหรือเปล่านะคะมีปากมีเสียงกันอีกหรือเปล่านะคะเก้าดาบก็ขึ้นมาคิงดาบก็ขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่เนาะพอกลับมาใหม่ๆกลับมาแรกๆเนี่ยก็คือจะดีใจแหละนะคะแล้วก็มีความสุขไปพักหนึ่งอะไรแบบนี้อีกสักพักหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องประเด็นในเรื่องของปัญหากันอีกแบบนี้เป็นต้นนะคะอืม เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดแยกนะคะในกรณีที่โสดจริงๆนะดูซิว่าคุณจะได้คบกันไหมนะอันนี้เป็นคนเก่าก่อนเนาะอ่ะมาดูซิถ้าเกิดว่าคุณโสดจริงๆแล้วคุณได้เจอคนคนนั้นที่พี่หมอเกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะ คุณจะได้คบกับเขาไหมนะคะจะได้คบกันไหม คิงเหรียญจะได้คบไหมคะ สองดาบ อืม มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามามีสิ่งที่คุณต้องตัดสินตัดสินใจนะคะทุกอย่างมันยังห้าสิบห้าสิบอยู่ตัวคุณเองก็ได้อาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่นักรอดูสถานการณ์นะมันมีในเรื่องของความไม่มั่นใจความไม่แน่ใจ นะคะแต่อีกใจหนึ่งก็ รู้สึกดีต่อกันนะคะรู้สึกดีต่อกันรู้สึกว่าเห็นในเรื่องของความมั่นคง เขาอาจจะเป็นคนที่ฐานะดีด้วยก็ได้นะคะเป็นชาวธาตุดินธาตุลมธาตุไฟอย่างที่บอกเลย นะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ได้คบกันไหมมีเกณฑ์ได้คบกันนั่นแหละนะคะแต่ว่าความรักมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหานิดนึงนะคะในช่วงแรกๆอะเนาะอืมมีเกณฑ์ที่จะได้คบกันนะต้องมีการปรับต้องมีการเคลียร์อะไรกันนิดนึงนะคะทุกอย่างอย่างว่าแหละมันเป็นความต่างนะเขาอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติแบบนี้นะคะทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้แบบ ราบรื่นไปเลยซะทีเดียวนะในช่วงแรกๆนะคะเดี๋ยวมาดูว่าคุณคบคบกันไปแล้วจะดีไหมนะคะสถานการณ์การคบกันเอาคนใหม่ก่อนนะอืมจะดีไหมคะโอ้สามดาบอะ อืมแรกๆอาจจะมันผิดหวังนะคะ เอ่อช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะสำหรับคนใหม่นะมันอาจจะมีอะไรที่มันต้องทำให้เจ็บกันก่อนหรือเปล่านะต้องมีความผิดหวังกันก่อนหรือเปล่าต้องผ่านอุปสรรคกันก่อนเนี่ยอย่างที่แม่หมอดูเนี่ยนะคะแล้วมันถึงจะกลับมามี passion กันอีกถึงจะกลับมาหลงแต่จริงๆแล้วคุณหลงไหลกันอยู่นะมันมีการดึงดูดมันมีเสน่ห์นะมันมีเสน่ห์ในเรื่องของการดึงดูดกันอยู่แหละนะคะแต่ว่ามันต้องผ่านความเจ็บปวดก่อนหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะคล้ายๆคนเก่ากลับมาเลยนะจะคล้ายๆกันเลยที่แบบเนี่ยต้องเจ็บปวดต้องผ่านความเลิกกันไปก่อนนะแล้วค่อยถึงจะกลับมาแบบ มีไฟกันใหม่อีกรอบหนึ่งอะนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูอันนี้ถ้าเป็นคนเก่ากลับมานะคะจะเป็นยังไงบ้างมาดูนะถ้าเป็นคนเก่ากลับมานะคะการคบกันครั้งนี้จะดีไหมอ่ะ ดีนะคะยังไงก็กลับมาแน่นอน นะคะแต่ว่ายังมีในเรื่องของความใจร้อนในเรื่องของอารมณ์การเอาแต่ใจตัวเองอยู่นะคะอืมการติดต่อสื่อสารความสัมพันธ์ถือว่ากลับมาก็ค่อนข้างดีนะคะ มีไพ่หกถ้วยเข้ามานะคะยังไงก็ได้กลับมาแน่ๆนะคะกลับมาง้อกันกลับมาขอคืนดีต่อกันนะคะเป็นกรณีคนเก่าเนาะ โอเค อ่ะมาดูคุณจะได้เจอกันที่ไหนนะคะสำหรับคนใหม่คนเก่าไม่ต้องถามเราเจอกันที่ไหนมันเจอกันอยู่แล้วอะ <laughs> นะคะอ่ะมาดูจะเจอกันที่ไหนนะคะสำหรับคนใหม่ เดท เอ่อ ไพ่พระ คุณอาจจะเจอในสถานที่ที่วัดก็ได้นะเออหรือบางคนไปงานศพปะเราไปเจอเนี่ยไปที่วัดนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะไปทำบุญแล้วไปเจอกันก็ได้หรือว่าคุณไปงานศพก็ได้นะคะหรือว่าคุณ ไปในที่ที่มันเป็นไปท่องเที่ยวแล้วคุณเจอกันก็ได้นะที่มันแบบเป็น เป็นต้นมีต้นไม้ต้นหญ้าป่าเขาธรรมชาติอ่ะเออท่องเที่ยวธรรมชาติคุณอาจจะได้เจอเขาคนนี้ก็ได้นะคะหรือว่าคุณไปทำบุญไปสวดมนต์ที่วัดเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเขาด้วยนะคะโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนโสดนะคะเดี๋ยวมาต่อที่คนมีคู่ดีกว่าเนาะชาวราศีเมถุน มาดูซิว่าคนมีคู่นะเป็นยังไงกันบ้างอ ขอดูพลังงานตัวของคุณนะคะคนมีคู่ อืมสี่ถ้วยนะคะเป็นภาวะที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมากๆเลยนะคะ อืมเจ็ดไม้เท้านะคะ สี่เหรียญเป็นอะไรหนอคนมีคู่ชาวราศีเมถุนมันเป็นสภาวะเบื่อเซ็งเป็นสภาวะแบบไม่ได้ดั่งใจนะคะหรือว่าตัวคุณเองเป็นคนที่เอาใจยากก็ได้นะเออเป็นคนที่เอาใจยากเราไม่ค่อยถูกใจกับอะไรง่ายๆแบบเนี้ยนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเข้ามามันทำให้เกิดความเบื่อหน่ายนะคะอยากอยู่กับตัวเองอยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของสถานะการเงินก็ตามนะคะมันอาจจะไม่ค่อยลื่นไหลนักในช่วงนี้อะไรแบบนี้ต้องเหมือนกินใช้ต้องประหยัดอะไรเงี้ยใช้เท่าที่มีใช้เท่าที่จำเป็นแบบนี้เป็นต้นแบบแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นสภาวะที่ มันเหมือนเหงาเหงาเนาะมันเหมือนเหงาเหงามันเหมือนอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะขอดู พลังงานคู่ของคุณหน่อยนะคะคู่ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โหว่าละ เอ่อตึกพังนะคะ Tower Tower อืม อืม โอเค เอ่อ คนมีคู่นะคะ คู่ของคุณเนี่ย ใบแรกได้ Tower นะคะ มันมีเกณฑ์การทะเลาะกันเหรอคุณกับเขาทำให้คุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งอะนะคะ บางคนเลิกกันไปแล้วแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ด้วยนะ มันเป็นภาวะที่เขาอยากเริ่มต้น ถ้าคุณทะเลาะมีการทะเลาะกันนะ หรือว่าคู่ของคุณอาจจะออกจากงานกระทันหันก็ได้ แล้วมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ จะพบกับจะเจองานที่ดีนะคะ จะได้งานใหม่ ถ้าถามว่าเขาลาออกมีตกงานมากระทันหันแบบนี้เขาจะมีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะคะ จะได้งานตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ อืม แล้วก็ทุกอย่างจะราบรื่นมากขึ้น แต่เดี๋ยวมาดูในเรื่องของสถานการณ์ เอ่อ ความรักดูอีกที ดูเขาเป็นคนหัวร้อนนะ เป็นคนใจร้อนมากนะคะ อืม แต่คนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นคนชอบทำงานอยู่นะคะ ชอบทำงานชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆมาอยู่ตลอดนะคะ ชอบคิดอะไรแบบ ใหม่ๆอ่ะ การเริ่มต้นใหม่ๆ การต่อยอดธุรกิจหรือว่าการทำอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นคนสติปัญญาดีนะ แล้วก็หรือเขาเป็นคนมีเกณฑ์ในเริ่มต้นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะ ไปเกี่ยวกับการศึกษาก็ได้ด้วยนะคะ เออดูเขาเป็นคนอ่อนโยนน่ารักเหมือนกันนะคู่ของคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนดูดูใจดีเนอะ แต่จริงๆแล้วหัวร้อนนะ หัวร้อนใจร้อนนะคะ อ่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักของพวกคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ อืม ชัดเจน อืม อือฮึ แน่เลยก่อนหน้านี้มีการทะเลาะกันไหม ห่างกันไปสักระยะหนึ่ง ห่างกันไปสักพักหนึ่งกลับมาอยากเริ่มต้นกันใหม่ตัวเขาเองอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ถ้าเกี่ยวกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เออ ตัวเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่มันมีในเรื่องของอีโก้ ไม่คุณก็เขาหรือเป็นทั้งคู่ก็ได้นะคะ มีในเรื่องของอีโก้เข้ามาอะไรเงี้ย ไม่ยอมซึ่งกันและกันนะ เออ บางทีค่อนข้างหยิ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนาะ มันมีความหยิ่งเข้ามา มันมีการถือตัวถือตนสูงเข้ามา บางทีในเรื่องแบบ เขากลับมาขอคืนดีแล้วไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ วุ่นวายเหมือนกันนะนะ อืม เนี่ย แปะดาบขึ้นมานะ มีในเรื่องของการทะเลาะกัน ทะเลาะกันในเรื่องของอีโก้ ในเรื่องของความไม่เข้าใจ แบบนี้เป็นต้น ต่างคนต่างไม่ยอมนะ อีโก้มาเนี่ยนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเป็นทั้งคู่ก็ได้ด้วยนะ ตัวตนสูงอ่ะ ถือตัวถือตนเป็นใหญ่นั่นแหละ อีโก้อ่ะนะคะ โอเค มาดูต่อ ขอสรุปความสัมพันธ์ของคุณสามใบนะ แล้วสรุปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นกันยังไงนะคะ โอเค สรุปจะได้กลับมารักกันใหม่นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการรอคอยต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อการเยียวยาจิตใจ บางคนหนีไปสักพักหนึ่งเลยอะนะคะ แยกจากกันไป หรือว่าห่างกันสักพักหนึ่งเพื่อไปเยียวยาจิตใจ เพื่อไปปรับอารมณ์ให้มันเย็นขึ้น เพราะว่าคู่ของคุณก็หัวร้อนมากๆเลย มีการเลิกกันกระทันหัน ทะเลาะกันกระทันหันนะคะ บางคนทะเลาะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลิกก็ได้นะ แต่ทะเลาะกันกระทันหันแล้วแยกกันไปอย่างเงี้ย ไปเคลียร์ใจกันสักพักหนึ่งนะคะ เยียวยาจิตใจกันสักพักหนึ่งแล้วก็มีเกณฑ์วนกลับมาคบกันนะคะ ในวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามกราเนี่ยนะแม่หมอมองว่ายังไงคุณก็กลับมาคบกัน เพราะว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการรอคอยนะคะ ตัวคุณเองก็เหงา ตัวคุณเองก็รอคอยเหมือนกัน มีความคิดถึงเหมือนกัน ตัวเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ เขามีความรักมีการรอคุณอยู่เหมือนกัน ต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างรักนะ เออ สุดท้ายก็กลับมาคบกันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องมาเคลียร์ปัญหากันก่อนนะคะอืม ปัญหามันยังมีอยู่นะ แปดดาบมันยังขึ้นมาค้ำคออยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์ปัญหาให้เข้าใจกันก่อนนะคะ แล้วถึงเริ่มต้นกันใหม่ เพราะไม่งั้นเนี่ยประเด็นมันยังอยู่ เดี๋ยวมันทะเลาะกันอีกนะคะ เดี๋ยวมันขุดคุยมาทะเลาะกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย แปดเหรียญขึ้นมามีเกณฑ์รอคอยซึ่งกันและกันนะ สถานการณ์ความรักนะคะ โอเค อยากจะวนกลับมานะ ก็ มีเกณฑ์แหละที่จะได้วนกลับมาอีกรอบนึงนะคะ แม่หมอจะดูเพิ่มให้ว่าการกลับมารอบนี้นะคะ การคบกันจะเป็นยังไงจะดีไหมนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ อีโก้ก็ยังมา อือหือ อีกแล้ว อืม มันก็ยังคงมีปากเสียงนะ ถ้ากลับมารอบนี้นะคะ <laughs> มันยังคงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ทะเลาะแล้วดี ทะเลาะแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เออ มันยังมีความแบบ บางคนมีการบล็อกกันด้วยนะ เออ บางคนทะเลาะกันมีปากมีเสียงมีการบล็อกกันไปชั่วคราวนะ มีการบล็อกกันแต่ความมั่นคงมันยังมีกันอยู่นะคะ มันยังรักกันอยู่นั่นเองคือใจมันยังอยู่ด้วยกันแหละ แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของแบบเนี้ยนะ มีปากมีเสียง บางคนแบบ อยู่ในช่วงเหงาๆ หรือว่าโดนทิ้งโดนเทไปอะไรเงี้ยให้อยู่คนเดียวรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ หรือว่าบางคนมีการปิดกั้นกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่สุดท้ายมันก็กลับมาคบกันอยู่ดีนะ โอเค ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีเมถุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ